เรียนท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้เข้าร่วมรายการทุกท่านนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> สำหรับ ไม่ไม่อยากไม่ไม่อยากเรียกว่ายี่สิบปีเอาเป็นว่าอนาคตก็แล้วกันนะครับกี่ปีก็ไม่รู้นะ
ครับ ฮะ
สำหรับ อยากจะเห็นสิ่งที่อยากจะเห็นของอำเภอน้ำยืนนะครับ
เอ่อไม่เอาเอาเป็นประเทศไทยเลยครับผมยังไม่พูดเรื่องน้ำยืนครับเอาเป็นประเทศไทยเลยครับผม
ตามตามคำถามก่อนประเด็น ว่าผมอยากเห็น การสร้างชลประทาน เพื่อมีน้ำให้เพียงพอแก่ผู้ประกอบอาชีพการเกษตรนะครับประเด็นแรก แล้วก็ อยากจะเห็นการ ไม่ถูกรัดเปรียบจากพ่อค้าคนกลางในอนาคตนะครับ เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรจะต้องสามารถ บริหารจัดการผลผลิตของตนเองได้โดยรัฐบาลจะต้องสนับสนุนและส่งเสริมอย่างจริงจังครับ อันนี้คือคือด้านการเศรษฐกิจ และต้องและจะต้องไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ต่อไปในอนาคตจะต้องไม่มีนะครับ อำเภอน้ำยืนเอาอำเภอน้ำยืนก่อนนะครับทีนี้มาถึง ระดับชาติประเทศไทยจะต้อง อีกไม่ไม่ให้สิบยี่สิบเอาต้องสิบปี จะต้องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจะต้องเป็นเรื่องที่ ตลกผิดปกตินะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องปกติ ต่อไปจะต้องเป็นเรื่องปกไม่ปกติแล้ว เหมือนที่อารยประเทศเขา จะต้องไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ภายในระยะเวลาสิบปี และจะต้องมีนักการเมืองที่เอาผลประโยชน์ประชาชนของชาติเป็นที่ตั้งนะครับ ประชาชนในอนาคตต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม ระบบบริหารราชการแผ่นดินจะต้องไม่มีบนโต๊ะหรือใต้โต๊ะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะ อาจจะมีบ้างบนโต๊ะใต้โต๊ะ เพราะว่า ก่อนจะเรียนเข้าโรงเรียนดีๆก็ต้องเสียแล้วล่ะ เยอะอะไรอะไร เรียนจบก่อนที่จะไปสอบสอบก็ต้องเสีย สอบเข้าโรงเรียนจบจะไปบรรจุก็ต้องเสีย บรรจุแล้วอยากเลื่อนตำแหน่งต้องเสีย ใครจะปฏิเสธนะครับในอนาคตจะต้องไม่มีแบบนี้ ระบบ คุณธรรมจะต้องมีนะครับ ผู้สอบบรรจุ สาขาต่างๆจะต้องคัดเอาคนที่มีความสามารถเฉพาะสาขาอาชีพ ไม่ใช่เราเอาเงินไปแลกเอากับที่ ตัวเองไม่ชำนาญอาชีพแล้วก็ละกันไปแล้วว่าประเทศชาติมันจะเป็นยังไงนะครับการบริหารไม่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้คือสั้นๆของ ของประเทศนะครับต่อมาถามเรื่องสังคมครอบครัวนะครับลูกหลานทุกคนที่จะต้องเป็นคนดีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลไม่เห็นแก่ตัวนะครับ ทางโรงเรียนหรือว่าผู้ปกครองจะต้องเอาประเด็น ไปให้ความสำคัญกับลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ จะต้องเป็นคนที่ไม่ฉวยโอกาสไม่เห็นแก่ตัวจะต้องเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะครับรู้จักแบ่งปัน แล้วก็ มีศีลธรรมรู้จักบาปบุญคุณโทษอะไรดีอะไรชั่ว
ครับ
แล้วก็อยากจะเห็นประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ย เข้าถึงข้อมูล แล้วก็อยากจะเห็น กลุ่ม สื่อนะครับไม่ว่าแขนงใด เสนอข้อมูลอย่างเที่ยงตรงและตรงไปตรงมาไม่บิดเบือน มีอะไรเคลื่อนไหวจะได้ประชาชนส่วนใหญ่จะได้รับรู้กันจะต้องไม่จะได้ไม่ถูกปิดหูปิดตาผมว่าทุกวันนี้ยังอยู่นะยังไม่เห็นข้อมูลเท่าไหร่นะครับ
ครับ มีตัวอย่างของการบิดเบือนไหมของสื่อนะฮะบิดเบือนมีไหม
มี
ที่เห็นเป็นรูปธรรมอย่างเช่นอะไรฮะที่บิดเบือนนะครับ
ผมจะอย่าไปยกตัวอย่างไม่ได้
โอ้ครับดีดีดีฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
ครับครับ
ไม่ได้ทีวีหนังสือพิมพ์เลยผมก็พอรู้อยู่
ครับ
อ่ะผมก็ขอนำเสนอแค่นี้ครับวันนี้